ว่าด้วยพระผู้มีพระภาคชื่อว่าเป็นพราหมณ์ คำว่าเป็นพราหมณ์อธิบายว่า พระผู้มีพระภาคชื่อว่าเป็นพราหมณ์เพราะทรงลอยธรรม7ประการได้แล้ว คือ 1. ลอยสักยทิฏฐิได้แล้ว 2. ลอยวิจิกิจฉาได้แล้ว 3. ลอยศีลปตะปรามาสได้แล้ว 4. ลอยราคะได้แล้ว 5. ลอยโทสะได้แล้ว 6. ลอยโมหะได้แล้ว 7. ลอยมานะได้แล้ว คือพระผู้มีพระภาคทรงลอยบาปอกุศลธรรมซึ่งเป็นเหตุแห่งความเศร้าหมอง ก่อภพใหม่ มีความกระวนกระวาย มีความทุกข์เป็นวิบาก เป็นที่ตั้งแห่งชาติชรา และมรณะต่อไปได้แล้ว สมจริงดังพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่าสัพพิยะ บุคคลผู้ลอยบาปทั้งปวงได้แล้วเป็นผู้ปราศจากมลทิน เป็นผู้ประเสริฐ มีจิตตั้งมั่นด้วยสมาธิ ดำรงตนมั่นคง ข้ามพ้นสังสารวัฏ เป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ไม่มีตัณหาและทิฏฐิอาศัย เป็นผู้มั่นคง บัณฑิตเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ คำว่าเสด็จจาริกอยู่ได้แก่เสด็จเที่ยวไป อยู่เคลื่อนไหวเป็นไป เลี้ยงชีวิตดำเนินไป ยังชีวิตให้ดำเนินไป รวมความว่าไม่มีเครื่องกังวล เป็นพราหมณ์เสด็จจาริกอยู่ คำว่าพระองค์ในคำว่า ข้าแต่พระองค์ผู้มีสมันตจักษุ เพราะเหตุนั้นข้าพระองค์ขอนมัสการพระองค์ เป็นคำที่โทตกพราหมณ์เรียกพระผู้มีพระภาค คำว่าขอนมัสการอธิบายว่า ขอนมัสการคือ ขอสักการะเคารพนับถือบูชา ด้วยกายวาจาใจ ด้วยการปฏิบัติเอื้อประโยชน์หรือด้วยการปฏิบัติถูกต้องตามหลักธรรม คำว่าผู้มีสมันตจักษุ อธิบายว่าพระสัพพัญญุตญาณตรัสเรียกว่าสมันตจักขุ พระผู้มีพระภาคทรงประกอบ พร้อมดำเนินไป ดำเนินไปพร้อมเป็นไป เป็นไปพร้อม เพียบพร้อมแล้วด้วยพระสัพพัญญุตญาณนั้น สมจริงดังคาถาประพันธ์ว่า สิ่งไรๆในไตรโลกธาตุนี้ พระปัญญาจักขุของพระตถาคตนั้น ไม่เห็นไม่มีเลย อันหนึ่ง ธรรมชาติอะไรๆที่ควรรู้ พระพุทธญาณไม่รู้แจ้งก็ไม่มี ธรรมชาติที่ควรแนะนำใดมีอยู่ พระตถาคตได้ทรงทราบธรรมชาติที่ควรแนะนำนั้นทั้งหมด เพราะเหตุนั้น พระตถาคตจึงชื่อว่าเป็นผู้มีสมันตจักขุ รวมความว่าข้าแต่พระองค์ผู้มีสมันตจักขุ ข้าพระองค์ขอนมัสการพระองค์ คำว่าข้าแต่พระองค์ผู้สักการะ ในคำว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สักการะ ขอพระองค์โปรดปลดเปลื้องข้าพระองค์จากความสงสัยทั้งหลายเถิด อธิบายว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จออกผนวดจากสักยะตระกูล จึงชื่อว่าผู้สักการะ อีกนัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคทรงมั่งคั่ง ทรงมีทรัพย์มาก ทรงมีทรัพย์ จึงชื่อว่าผู้สักการะ พระองค์ทรงมีทรัพย์เหล่านี้ คือทรัพย์คือศรัทธาทรัพย์คือศีลทรัพย์คือหิริ ทรัพย์คือโอตตัปปะทรัพย์คือสุตตะ ทรัพย์คือจาคะ ทรัพย์คือปัญญา ทรัพย์คือสติปัฏฐาน ทรัพย์คือสัมมัปปธาน ทรัพย์คืออิทธิบาท ทรัพย์คืออินทรีย์ ทรัพย์คือพละ ทรัพย์คือโพชฌงค์ทรัพย์คือมรรค ทรัพย์คือผล ทรัพย์คือนิพพาน พระผู้มีพระภาคทรงมั่งคั่ง ทรงมีทรัพย์มาก ทรงมีทรัพย์ด้วยทรัพย์ที่เป็นรัตนะ หลายอย่างเหล่านี้จึงชื่อว่าผู้สักการะ